นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุ ริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงทโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเหเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ
ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโพโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภางกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวร สังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเร ติ
ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชฌาโหตุ จงเป็นสุขเป็นส สุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด
อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโรนะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโรนะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโรนะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ
อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพัทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมิ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจง
ได้จงมี
พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะ
ยะจงได้จงมี
พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมี
พุทธ
ปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโรมหาราโภปูเชมิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี
พุทธปฏิเสวาโส
ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร มหาลาโภปูเชมิ
พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ อิติอะระหัง อุทปาทิญาณัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนังโหติ สัพพะสุขัง จะมหาลาภัง ภวันตุเม สัพพะโกรธัง วินาศสันติ สังโฆนะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุ เมตตา จะมหาราชปุตตี ราชปุตตา สมนา พุทโธพระอรหัง พุทธนิมิตัง อิติ
อันนี้ก็ให้ปฏิบัติในทานในศีล รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ ตลอดถึงบิดามารดาของเจ้าของ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคนะสัจตุมาเตภวะวันตนายโยสุขีกายโกภวะอภิวาทานาสิริจังนิจังพุทธาปจายโยจัตโรธรรมอายุวันโนสุขังพลังสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเสนียดจังได้อยู่นะสันติชัยโยชัยโยชัยชนะปะเปโมจตุขจาภูมิกาเสนุ่งถอนโลกถอนร่างกายหายโรคหายพยาธิโรคาคิดเงินไหนในเงินคิดต้องไหนต้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยคาถามือเดียวเขาคนได้ในเงินหมดปากเป็นเอกเลยเป็นตัวจัตบาเป็นดีสาธุสามเดือนให้มีเงินล้านสามบาทให้มีเงินพันสาธุสาธุเลยคาถามือสาธุ